นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ มนุษย์เราเกิดทั้งทีต้องมีศีล ไม่ป่ายปีน ยื้อยุด หยุดใจเฉา สุขชั่วยาม แต่ทุกข์ตาม ผลาญใจเรา ใจบรรเทา ด้วยศีลธรรม ค้ำชีวา ต้นไม้อาศัยรากยึดเหนี่ยว เพื่อค้ำลำต้นให้มั่นคงจากลมพายุ น้ำในมหาสมุทรยังคงเอ่อเต็มอ่าว มิแห้งเหือดหาย เพราะมีแม่น้ำสายต่างๆ คอยหนุนเติม แต่ชีวิตมนุษย์จะอยู่รอดปลอดภัยได้ ต้องอาศัยศีลห้า มาคอยควบคุมหนุนนำ เพื่อทำให้โลกของเราร่มเย็นค่ะ ความปกติของชีวิตที่ดำรงอยู่ ได้ชื่อว่า ศีล ศีลที่แท้จริงเป็นไปด้วยความมีสติ ตื่นรู้ในสิ่งที่ควรและไม่ควร มีคำสอนทางพระพุทธศาสนา ได้สอนเราเอาไว้ว่า ให้เพียรละความชั่ว เร่งทำความดี และหมั่นชำระจิตใจให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ คำสอนนี้คือปฐมบทแห่งถ้อยคำและเนื้อความที่จะปลุกจิตเปลี่ยนใจของเราและพุทธศาสนิกชน ได้เพียรละความชั่วเพื่อให้เป็นปกติ โดยมีข้องดเว้นห้าประการคือ หนึ่ง ปาณาติปาตา เวรมณี งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ สิ่งมีชีวิตทุกชีวิตเป็นสิ่งมีคุณค่า จึงไม่ควรเบียดเบียน ข่มเหง หรือเร่งทำลายคุณค่าแห่งความเป็นอยู่นี้ไป หากรักษาศีลข้อหนึ่งได้ ข่าวการเสียชีวิตของดาราสาว ที่ส่อเค้าความมีเงื่อนงำ คงไม่ถูกนำมารื้อคดี จนมีกระแสให้คนไทยทั้งประเทศ ร่วมพิสูจน์ความจริง และเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับคนตาย สอง อทินนาทานา เวรมณี งดเว้นจากการลักทรัพย์ ทรัพย์สินของใคร ใครก็รัก ใครก็สงวน ไม่ควรทำลาย ฉก ลัก ปล้น จี้ ซึ่งชี้ให้เห็นว่าเป็นการทำลายสมบัติและทำร้ายจิตใจกัน หากรักษาศีลข้อสองได้ เพจหมาเฝ้าบ้านที่คอยติดตามพฤติกรรม พฤติการอันช่อฉนของคนที่เราต่างเรียกเขาว่าข้าราชการคงไม่ต้องทำงานหนักเช่นนี้ สาม กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ลูกหลานสามีภรรยาใคร ใครก็รัก ย่อมไม่ปรารถนาให้ใครมันล่วงเกิน อาจประเมินได้ว่าเป็นการทำลายจิตใจของผู้อื่นอย่างหนัก และเป็นบาปไม่มีประมาณ หากรักษาศีลข้อสามได้ รายการโหนกระแสคงไม่ต้องแฉความในใจของเมียหลวง หรือถามทวงศักดิ์ศรีของสามี ชี้ปมการคบซ้อนซ่อนชู้ ล่วงรู้ เล่ห์ เร้นรัก ลับลับ ของดารากับเหล่าซาแซง สี่ มุสาวาทา เวรมณี งดเว้นจากการพูดเท็จ เด็ดขาดด้วยความสัตย์จริง พูดทุกสิ่งจากใจด้วยมธุรสวาจา หากรักษาศีลข้อสี่ได้ คงไม่มีนักบุญในคราบซาตาน ที่ชอบบริจาคทานด้วยเงินเทาๆ พูดโน้มน้าวให้เราระดมทุน ลงหุ้นสนับสนุนความฝันจอมปลอม และหว่านล้อมด้วยเหตุผล ร้อยเล่ห์เพทุบาย ห้า สุราเมรยะ มัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี งดเว้นจากการดื่มสุราและยาเสพติด หากรักษาศีลข้อห้าได้ วงการศิลปินกับแดนเซอร์ คงไม่ต้องเจอเจอกับการกระทำผิด เพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ คนดีมีสติปกครอง ควรงดเว้นจากการดื่มสุราและยาเสพติดค่ะ สีลัง อภารนังเศรษฐัง ศีลเป็นอาภรณ์อันประเสริฐที่นำมาเชิดชูประดับจิตใจคน ปวงชนที่รักษาศีลได้ จะบังเกิดประโยชน์สองประการค่ะ ประการแรก เพื่อการพัฒนาจิตใจของผู้ที่รักษาศีล และประการที่สอง เพื่อความสงบสุขร่มเย็นของสังคม กฎของสังคมนั้นจะมีกฎหมายควบคุม ผู้ที่กระทำผิดจึงมีกฎหมายเป็นบทลงโทษ เช่น ตามหลักประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ได้กล่าวเอาไว้ว่า ผู้ใดฆ่าผู้อื่นต้องระวังโทษประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต ซึ่งเป็นบทลงโทษตามกฎหมาย สอดคล้องได้กับหลักธรรมคำสอน เมื่อมีผู้ประพฤติผิดศีลข้อหนึ่งเป็นต้น แล้วกฎแห่งกรรมล่ะคะ จำเป็นหรือไม่ที่ต้องมีหลักธรรม ให้คนเราได้น้อมนำมาปฏิบัติ ผู้ใดรักษาศีลได้อย่างดียิ่งแล้ว ย่อมอำนวยประโยชน์ บังเกิดผลแก่คนผู้นั้นอย่างมากมาย ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ใจจะร่มเย็นได้ก็เพราะศีล ขอพวกเรามาน้อมรับอานิสงส์แห่งธรรมประพฤติกันเถอะค่ะ ดังปรากฏมีอยู่ในพุทธพจน์ตามพระไตรปิฎก ซึ่งได้จารจารึกเอาไว้ว่า บุญที่รักษาศีลข้อหนึ่งจะทำให้มีพลานามัยแข็งแรง ปราศจากโรคภัย ได้มีอายุที่ยืนยาว บุญที่รักษาศีลข้อสอง ประกอบสัมมาชีพ มั่งมีโภคทรัพย์ มากมีสมบัติ ไม่วิบัติหายนะไปด้วยภัยอันใด บุญที่รักษาศีลข้อสาม โชคดีในความรัก ได้อยู่ด้วยกันอย่างผาสุก บุญที่รักษาศีลข้อสี่ มีวาจาที่จริงใจ มากมายด้วยเสน่ห์น่าเชื่อถือ มีความสัตย์ซื่อด้วยศีล บุญที่รักษาศีลข้อห้า เป็นผู้ที่มีสติปัญญาดี เฉลียวฉลาด พัฒนาตน พัฒนาชาติ ได้ด้วยความดีงาม ท่านผู้มีเกียรติคะ ผู้มีศีลเป็นผู้ปลูกและส่งเสริมสุขบนหัวใจคน ให้มีแต่ความอบอุ่นชั้นใด ผู้ไม่มีศีลย่อมเป็นผู้ทำลายหัวใจคน ให้ได้รับแต่ความทุกข์ เดือดร้อนไปทุกหย่อมย่าฉันนั้น ดังบาลีบทที่ว่า สีเลนะสุขติงยันติ บุคคลจะเดินทางไปสู่ความดีงามได้ ก็เพราะศีล สีเลนะโภคะสัมปทา บุคคลจะมีโภคทรัพย์ได้ ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ บุคคลจะหมดกิเลสได้ ก็เพราะศีล เมื่อเราเหล่าชาวพุทธทั้งหลาย ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีศีลแล้ว ย่อมก่อเกิดการอยู่ดีมีสุขของชีวิตในปัจจุบัน ได้อย่างแน่นอนค่ะ